สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อวานนะครับผมว่าวันนี้จะพูดเรื่องการทำเกษตรเชิงเดี่ยวในยุคเก่าๆนะครับผมนั่นก็คือพืชชนิดหนึ่งนะครับผมที่พ่อผมเนี่ยเป็นคนเริ่มเอามาทำคนแรกในหมู่บ้านนั่นก็คือการปลูกฝ้ายนะครับผมการปลูกฝ้ายเนี่ยเป็นการปลูกเชิงเดี่ยวนะครับผม ฝ้ายนี่ก็คือหมายถึง ผลิตภัณฑ์ที่เขาเอามาทำผ้าฝ้ายนะครับผมเป็นดอกฝ้ายต้นฝ้ายแล้วมันก็ออกดอกนะครับผมออกดอกแล้วมันจะเป็นปุยฝ้ายสีขาวๆนะครับผมคือการปลูกเนี่ย ต้นฝ้ายเนี่ยมันเป็นลักษณะพืช ขนาดเล็กนะครับผมพืชขนาดเล็กที่อายุมันสั้นนะครับผมปลูกได้ประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยมันก็จะออกดอกนะครับผมต้นมันก็ประมาณทรงพุ่มของมะเขือนะครับผมต้นประมาณนั้นความสูงเนี่ยระดับหน้าอกจนถึงระดับเอวบางต้นที่สูงมากๆเนี่ยก็อาจจะถึงหัวนะครับผมแล้วก็เป็นทรงพุ่มใหญ่นะครับผม ลักษณะการให้ผลผลิตของมันเนี่ยมันจะออกเป็นดอกนะครับผมดอกมันจะมีสีชมพูดอกบานๆเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสมอฝ้ายเป็นลูกฝ้ายนะครับผมลูกฝ้ายขนาดเท่ากับลูก ลูกมะยงชิดอ่าง่ายๆทรงผลมาใกล้เคียงกันเป็นเรียวยาวเหมือนคล้ายไข่ไก่แต่มันจะกลมกว่าหน่อยหนึ่งมันจะกลมกว่าหน่อยหนึ่ง นั่นคือลูกฝ้ายผลมันขนาดอาจจะเท่ากับผลหมากใหญ่กับผลหมากหรือเท่ากับผลหมากพอๆกับลูกมะนาวพูดง่ายๆผลฝ้ายอีตอนที่มันยังไม่แก่เนี่ย มันจะเป็นผลมันจะเป็นเอ่อสีเขียวพอเป็นสีเขียวเนี่ยพอมันแก่ปุ๊บดอกมันก็จะบานออกนะครับผมบานออก แล้วก็ดอกมันก็จะมีสีขาวทีแรกมันก็แค่แย้มๆนะครับผมฝ้าย ดอกฝ้ายเนี่ยมันยังไม่แห้งพอบานออกปุ๊บอ้าเนี่ยมันจะบานเต็มเต็มดอกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวสวยมากนะครับผมป่าฝ้ายตอนที่มันออกดอกเป็นสีขาวเนี่ย ขาวไปทั้งทุ่งเลยนะครับผมขาวไปทั้งทุ่งทั้งแปลงปลูกเนี่ยพ่อผมเริ่มทำครั้งแรกเนี่ยเอาเข้ามาปลูกครั้งแรกเนี่ยปลูกแค่ประมาณห้าไร่หรือสิบไร่ผมจำไม่ได้ตอนนั้นประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดผมอยู่ระดับป หก ม หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมระดับกำลังย่างเข้าสู่ประถมเข้าสู่มัธยมต้นนะครับผม การปลูกของพ่อเนี่ยเป็นคนปลูกคนเดียวในหมู่บ้านเลยไม่มีใครปลูกนะครับผมลักษณะการปลูกเนี่ยเป็นการทำเชิงเดี่ยวเลยนะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมปลูกข้าวโพดแล้วแบ่งที่มาทดลองปลูกฝ้ายดูนะครับผมปีแรกเนี่ยมันได้ผลผลิตดีที่พ่อผมปลูกเนี่ย ราคาที่ขายดอกฝ้ายเนี่ย กิโลละสิบห้าถึงยี่สิบบาท ต่อกิโลนะครับผมฝ้ายมันก็ไม่ไม่ไม่หนักนะครับผมเบาๆนี่แหละ นะครับผมใส่กระสอบป่านลูกใหญ่ๆนะครับผมกระสอบป่านลูกใหญ่ๆไม่ใช่กระสอบปุ๋ยนะครับผมใหญ่กว่ากระสอบปุ๋ยกระสอบป่านสมัยก่อนนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นกระสอบเนี่ย กระสอบหนึ่งเนี่ยน้ำหนักประมาณยัดนะครับผมต้องยัดด้วยยัดให้มันแน่นๆเนี่ยได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลคือสมัยที่มันราคาประมาณ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ เนี่ยถือว่าราคาดีมากราคาน้ำหนักต่อกิโลนะครับผมคือขายเนี่ยขายให้กับนายทุนนะครับผมนายทุนซึ่งคนแถวบ้านผมเรียกว่าเฒ่าแก่คือนายทุนที่เป็นผู้ออกทุนให้เอาเมล็ดพันธุ์มาให้เอาปุ๋ยมาให้เอายาฉีดมาให้นะครับผมยาฉีด ก็จะเป็นพวก ยาฆ่าแมลงต่างๆปัญหาของฝ้ายนี่ก็คือหนอน หนอนกระทู้นะครับผมเขาเรียกว่าหนอนกระทู้มันจะมากินผลฝ้ายตอนที่ยังเป็นสีเขียวอยู่เจาะนะครับผมเจาะเข้าไปในในผลฝ้ายมาทำให้ฝ้ายผลนั้นเสียหายนะครับผมฝ้ายผลนั้นเสียหายแล้วมันจะไม่ได้นะครับผมแล้วมันจะไม่ได้เพราะฉะนั้นการฉีดยาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะฉีดเจ็ดวันต่อครั้ง การฉีดยาเนี่ยเขาจะมียาอยู่สองชนิด หนึ่งยาน็อกยาน็อกคือโดนตัวแล้วตายเลยนะครับผมเป็นยาโดนแล้วตายตายทันทีนะครับ ผมยังจำชื่อได้สมัยนั้นเขาเรียกว่ามันใช้แบรนด์ว่าเดซิตแต่ผมไม่รู้ บริษัทที่ผลิตนะอาจจะเป็นพวกมอนซันโตอะไรเงี้ยชื่อว่าเดซิตนะครับผมแล้วก็มียาอย่างหนึ่งก็คือยาดูดซึมยาดูดซึมเนี่ยพอฉีดไปโดนตัวเนี่ยมันจะค่อยๆตายตายช้านะครับผมตายช้าแต่ก็ตายในที่สุดนะครับผมคือเพราะฉะนั้นยาฉีดเนี่ยนอกจากยาน็อกและยาดูดซึมยาสมัยก่อนสมัยนั้นผมจำไม่ได้ขวดหนึ่งมันห้าร้อยหรือแปดร้อยผมถือว่าแพงมากนะครับผมแต่ว่ามันใช้ประมาณ สิบซีซียี่สิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรการฉีดยานั้นสมัยนั้นใช้เครื่องนะครับผมใช้เครื่องสะพายหลัง เครื่องสะพายหลังบรรจุน้ำยี่สิบลิตรนะเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับผมที่กระตกกระชากมันจะไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันไม่มีไม่เป็นเครื่องยนต์แล้ว เอ่อเครื่องไอ้เครื่องสูบไอ้เครื่องฉีดยาเนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่แล้วเป็นแบตเตอรี่สมัยใหม่เป็นแบตเตอรี่แห้งแล้วนะครับผมสมัยนั้นก็ยังใช้เครื่องยนต์อยู่สะพายหลังแล้วก็ฉีดนะครับผมเวลาฝนตกมาเนี่ยเขาจะเอาวงบ่อ วงบ่อที่มันก้นมันก้นมันปิดนะครับผมเหมือนวงบ่อมะนาวนี่แหละแต่ก้นมันตันนะครับผมก้นมันเอาไปใส่น้ำทิ้งไว้ที่ไร่คือที่ไร่ผมเนี่ยมันจะห่างจากบ้านประมาณ สองถึงสาม กิโล เอาวงบ่อเนี่ยไปทิ้งตามจุดจุดจุดในไร่เพื่อเวลาฝนตกมาน้ำไหลผ่านมันสมัยนั้นมันไม่มีแม่น้ำลำคลองน้ำตกมาขังตรงไหนเนี่ยก็จะตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่ไอ้วงรองไว้เอาไว้ฉีดยานะครับผมเพราะฉะนั้นพ่อผมเนี่ยสมัยนั้นอายุแกก็ยังไม่มากอายุสามสิบกว่าๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งแรงก็อยู่กับยา นะครับผมอยู่กับยาฆ่าแมลงเนี่ยแล้วยังมียาฆ่าหญ้าอีก ยาฆ่าหญ้าที่ฉีดไม่ให้ต้นหญ้าเป็นลักษณะการทำเกษตรเชิงเดี่ยวก็คือว่าต้องไม่ให้มีชะต้องไม่ให้มีหญ้าอยู่เพราะฉะนั้นแปลงฝ้ายเนี่ย นอกจากจ้างคนเอาจอบไปดายหญ้าออกแล้วเนี่ยยังจะฉีดยาฆ่าหญ้าอีกนี่นั่นคือลักษณะการทำเชิงเดี่ยวหนึ่งใช้ต้นทุนเยอะใช้ทั้งสารเคมีใช้ทั้งปุ๋ยเคมีแบบอัดเต็มที่นะครับผมระยะเวลาที่ฉีดเนี่ยประมาณสองเดือนฉีดฝ้ายจนกว่ามันจะผลมันจะแก่นะครับผมพอผลแก่เนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยแล้วเพราะฉะนั้น ในปีแรกที่พ่อผมทำเนี่ยได้ผลผลิตดี พอได้ผลผลิตดีชาวบ้านแถบนั้นก็มองว่ามันดี เขาก็เลยปลูกตามกันมา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีมันจะมีระยะเวลาการผลิตฝ้ายอะไรที่คนนิยมปลูกกันแถวแถวภาคกลางจังหวัดลพบุรีบ้านผมเนี่ยนะครับผม ปลูกกันเยอะมากปลูกกันแทบจะทีแรกจากหมู่บ้านเดียวกลายเป็นทั้งตำบลจากตำบลกลายเป็นอำเภอคนที่ปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอยู่เนี่ยก็หันมาปลูกฝ้ายนะครับผมเพราะว่ามันให้ผลผลิตแต่พอผลิตมากๆเข้า นายทุนที่รับซื้อเนี่ยมัน มันเริ่มเยอะขึ้นเหมือนกระแสคนทำเกษตรทั่วไปเลยพอมันผลผลิตมันออกมาเยอะเนี่ยทุกบ้านปลูกกันหมดมีฝ้ายกันทุกคนเลย ราคามันก็ถูกลงราคาก็เหลือประมาณสิบสองบาทสิบบาทราคาดีๆเนี่ยคือสิบสองบาทนะครับผมราคาแย่ๆเนี่ยแปดบาท ราคามันเริ่มลดลงจนกระทั่ง มันสู้ไม่ไหว คนปลูกเนี่ย ต้องฉีดยา อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเจ็ดวันฉีดครั้งก็คือสัมผัสกับยาเนี่ยบางคนก็ออกอาการว่า มีสารเคมีเข้าไปในร่างกายในสมัยนั้น เพื่อนบ้านที่เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยผมก็จะสังเกตได้ว่าร่างกายเขาเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะก็ผม ความแข็งแรงเนี่ยมันก็ลดน้อยลงคือบางคนเนี่ยรู้สึกตัวเลยว่า ปลูกฝ้ายเนี่ยมันต้องอยู่กับสารเคมีฉีดยาเป็นประจำสุดท้ายนะครับผมเนื่องจากราคาก็ไม่ดีราคามันเริ่มถูกลง ประการที่สองเนี่ยมันใช้สารเคมีเยอะ เขาก็เลิกผลิตกันเลิกปลูกกันนะครับผมนั่นเป็นวงจรของฝ้ายนะครับผม ซึ่งคล้ายๆกับถั่วเหลืองเลยในสมัยนั้น คือก่อนหน้าที่มันจะเป็นฝ้ายเนี่ย มันมีถั่วเหลืองเข้ามาก่อนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานมันต้องอยู่กับสารเคมีนะครับผมสุดท้ายชาวบ้านก็สู้ไม่ไหวก็กลับไปปลูกข้าวโพดเหมือนเดิม เพราะว่าการปลูกข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันไม่ต้องใช้ยามากนะครับผมแต่ฝ้ายเนี่ยมันใช้ยาเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น ถ้าแถวภาคกลางนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยฝ้ายมันจะปลูกถ้าแถวภาคอีสานเราเคยจะได้ยินเพลงว่า ดอกฝ้ายเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแถวภาคอีสานเนี่ยจะปลูกกัน แต่มาในภาคกลางเนี่ยมันก็มีปลูกกันอยู่มากสมัยนี้นะครับผมในเขตอำเภอบ้านผมตำบลผมเนี่ยจังหวัดผมเนี่ยแทบจะไม่มีคนปลูกฝ้ายอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งเส้นใยฝ้ายเนี่ย มันเริ่มมี ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมาทำเสื้อผ้าซึ่งมันอาจจะดีกับผ้าฝ้าย มันก็เลยไม่มีการปลูกเพื่อเอา เอาเอาฝ้ายเนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์ของเสื้อผ้ามันน้อยลงเพราะเราสังเกตได้ว่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มไม่มีผ้าฝ้ายแล้วนะครับผมผ้าฝ้ายมันหมดไปนั่นคืออาจจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมในการผลิตเสื้อผ้าซึ่งเลิกใช้ฝ้ายน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าฝ้ายมันไม่มีคนปลูกด้วย คนที่ทำผลิตภัณฑ์ของเสื้อผ้านี่ก็เลยไม่ผลิตนั่นคือ อดีตนะครับผมที่มาของการปลูกฝ้ายนะครับผมซึ่ง ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยผม ผมรู้สึกสงสารพ่อมาก เพราะว่าตอนที่ผมเป็นนักเรียนนะครับผมตอนนั้นเรียนอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ย ต้องไปช่วยพ่อดายหญ้า ไปช่วยพ่อฉีดยาฆ่าหญ้า นะครับผมไปช่วยพ่อ คอยเป็นคนผสมยาให้พ่อผมก็สัมผัสสารเคมีมาในเด็กนะครับผมคือลูกเกษตรเนี่ยเสาร์อาทิตย์มันต้องช่วยพ่อนะครับผมเพราะฉะนั้น งานเสาร์อาทิตย์เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะหยุดเสาร์อาทิตย์เลยเพราะว่าพอเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ยมันต้องไปทำงานช่วยพ่อสมัยเด็กๆเราก็จะคิดอีกอย่างอยากเล่นอยากจะเที่ยวนะครับผมไม่อยากจะทำงานที่บ้านนะครับผมนั่นเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็จะมีการเก็บฝ้าย การเก็บฝ้ายเนี่ยเก็บด้วยมือนะครับผมเก็บด้วยมือไม่มีเครื่องจักรไม่มีอะไรทั้งคือรับจ้างคนเก็บรับจ้างเก็บเนี่ยกิโลละบาท สมัยเด็กๆเนี่ยถ้าผมอยากได้ตังค์เนี่ยผมก็จะไปรับจ้างเพื่อนบ้านเก็บฝ้ายนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยถ้าได้ร้อยบาทเนี่ยถือว่าเยอะมากวันหนึ่งได้ร้อยกิโลส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบโลแปดสิบโลคือห้าสิบโลขึ้น ระดับกลางๆนี่คือ standard ห้าสิบบาทห้าสิบโลต้องเก็บได้ต้องเข้าใจนะครับผมห้าสิบบาทเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเงินมันเยอะนะครับผมเงินห้าสิบบาทเนี่ยเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นชามละสองบาทสามบาทเองนะครับผมก๋วยเตี๋ยวชามละสองบาทสามบาทมาม่าเนี่ยซองละหกสลึงนะครับผมสมัยนั้นมาม่าซองละหกสลึงปลากระป๋องเนี่ยสองบาทห้าสิบนะครับผมในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นเงินห้าสิบบาทที่ได้เนี่ยถือว่าเยอะมากถ้าได้ถึงหลักร้อยเนี่ย ก็ถือว่าเยอะมากแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ช่วงท้ายๆก่อนที่เขาจะเลิกปลูกกันเนี่ย มันเริ่มเอาหนอนไม่อยู่คือหนอนมันเริ่มดื้อยาแล้วนะครับผมเริ่มดื้อยายาน็อกยาดูดซึมอะไรเนี่ยมันก็ฉีดไม่ตาย พอฉีดไม่ตายเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยไงฮะ โดยวิธีรับจ้างไปจับหนอน คิดดูแล้วกันนะครับผมถ้าเราเห็นแปลงมะเขือแปลงมะเขือเนี่ย ต้นไม้มันต้นมันเยอะใช่ไหมเขาปลูกจำนวนห้าไร่สิบไร่เนี่ยแสดงว่า ไอ้ห้าไร่ถือว่าน้อยนะ ส่วนใหญ่ก็ปลูกยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรเงี้ยหรือบางทีเป็นร้อยไร่อย่างเฉพาะบ้านผมเนี่ยปลูกโดยเมื่อก่อนเนี่ยปลูกฝ้ายพ่อผมปลูกเนี่ยสี่สิบห้าสิบไร่นะครับผมสี่สิบห้าไร่ห้าสิบห้าสิบไร่ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมรับจ้าง ต้องจ้างคนไปเก็บหนอนตัวละห้าสิบสตางค์ นะครับผมถามว่าวันหนึ่งเก็บได้เยอะไหมเดินเข้าไปแถวฝ้ายเนี่ยเราก็เหมือนเดินเข้าไปในแถวมะเขือเนี่ยความกว้างความห่างเนี่ยประมาณสองเมตรหรือเมตรครึ่งประมาณสองเมตรนะครับผมระหว่างร่องเนี่ยเก็บหนอนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้สึกรังเกียจหนอนเลยสมัยนี้นะครับผมตั้งแต่เล็กมาจนโตจะไม่รู้สึกรังเกียจหนอนเลยเพราะว่าผมจับหนอนเนี่ยตั้งแต่เด็กๆจับนะครับผมจับแล้วก็ใส่ถุงจับแล้วก็ใส่ถุงนะครับผมแล้วก็เอามานับตัวละห้าสิบสตางค์นั่นคือค่าจ้างถามว่าได้เยอะไหมวันหนึ่งได้เป็นร้อยบาทจับหนอนได้วันหนึ่งเนี่ยสองสามร้อยตัวเนี่ยได้แน่ๆตัวละห้าสิบตังค์เนี่ยได้เงินเยอะนะครับผมได้เงินไปกินขนมในโรงเรียนเยอะนะคือช่วงเด็กๆสมัยอายุสิบสอง สิบสามไม่เกินสิบสี่เนี่ยประมาณเนี้ยก็คือรายได้ในสมัยเด็กนะครับผมเป็นเพราะว่าเขา เขาฉีดยาจนหนอนมันไม่ตายหนอนมันดื้อยากลายเป็นดื้อยาแล้วฉีดยังไงก็ไม่ตายเพราะนั้นก็ใช้วิธีจับหนอนเพื่อช่วยลดจำนวนหนอนเพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่จับหนอนหรือหนอนมันไม่ตายหนอนมันก็จะกิน ลูกฝ้ายสมอฝ้ายนะครับผมเขากินสมอฝ้ายเจาะเนี่ยมันจะกินเหมือนเราเห็นฝรั่งเน่าๆนั่นแหละคล้ายๆกันนะครับผมผลไม้เน่าๆนั่นแหละมะม่วงเน่าๆเนี่ยเหมือนกันมันก็เจาะเข้าไปกินข้างในนะครับผมสำหรับเรื่องหนอน นะครับผมนี่คือการปลูกฝ้ายที่เป็นเรื่องในอดีตซึ่งมันเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าความยากลำบากของเกษตรกรนะครับผม มันเป็นกระแสนะครับผมปลูกถั่วเหลืองเอามันได้กำไรดีก็ปลูกกันเยอะพอปลูกกันเยอะ แมลงและศัตรูพืชมันก็มาเยอะ มันมีที่อยู่อาศัยของมันนะมีอาหารอุดมสมบูรณ์เพราะว่าปลูกกันทุกแปลงนะครับผมไม่ว่ามันจะผีเสื้อมันจะบินไปแปลงไหนมันก็ไข่ทิ้งไข่ทิ้งมันก็กลายเป็นแหล่งแพร่พันธุ์พอปลูกฝ้ายก็เหมือนกัน ใช้แต่สารเคมีใช้แต่ยาฆ่าหญ้าร่างกายในอดีตนะครับผมคนที่ปลูกฝ้ายเนี่ยผมบอกได้ว่าร่างกายเนี่ย ทรุดโทรมมากนะครับผมจากสารเคมีนั่นคือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะครับผมว่าเกษตรสมัยนั้นนะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องการป้องกันไม่ค่อยรู้เรื่องโทษภัยของการใช้สารเคมีนะครับผมเพราะว่าสื่อสารความรู้ในสมัยก่อนนะมันมีไม่เยอะนะครับผมมันมีไม่ได้มีสื่อออกเยอะแยะอย่างนั้นนะครับผมการระวังตัวการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่งมีอสมขนาดนี้มันไม่มีความรู้ไปบอกชาวบ้านชาวบ้านเขา อยากมีเงิน อยากมีรายได้ที่ดีเขาก็ไม่ คือไม่ได้ใส่ใจในเรื่องสุขภาพนะครับผมผมมองย้อนกลับไปแล้วผมยัง ยังนึกสงสารพ่ออยู่ในสมัยก่อนที่พยายามทำงานแล้วก็เลี้ยงเรามาจนโตนะครับผม นี่คือเรื่องฝ้ายนะครับผมสมัยนี้ ไม่ได้ปลูกกันแล้วนะครับผมอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับผมแมลงและสัตว์พืชมันเยอะนวัตกรรมในการผลิตเสื้อผ้าเนี่ยใช้วัตถุดิบจากอย่างอื่นไปผลิตเสื้อผ้ากันเยอะขึ้นทำให้ฝ้าย เลิกปลูกแล้วก็เลิกผลิตอาจจะมีบ้างแต่ก็คงไม่มากแล้วในสมัยนี้ นะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไหนนะครับผมอยากให้ผม พูดเกี่ยวกับเรื่องพืชในอดีต ที่ ทำเกษตรเชิงเดี่ยวปลูกกันเยอะๆเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกมานะครับผมผมจะหาข้อมูลแล้ว เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเพราะว่าไอ้ถั่วเหลืองเรื่องฝ้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ผมเคยผ่านประสบการณ์ในสมัยเด็กๆเพราะว่าผมเป็นลูกชาวไร่นะครับผมได้รู้ได้เห็นได้ช่วยพ่อแม่ทำงานก็เลยมีข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ